FC น้องเก่งครับผมวิจิชัยบุตรไทยสงฆ์4-7เสิร์ฟมาจี้มาเอ้าลูกนี้ครับยังได้อยู่ครับเอ้าล้นไปแล้วครับลูกนี้มีจังหวะเป็นโอกาส1 2 3จังหวะลูกนี้เตะหายครับโอ้โหมาที่5-7คะแนนครับท็อปจันทบุรีครับไล่มาแล้วครับ เราต้องคอยดูครับ พี่เสกไหนยืนอยู่ฝั่งนู้นก็เสกสรรทับทองครับก็เป็นเพื่อนกับเป็นคู่หูแชมป์ประเทศไทย3ปีซ้อนนะในตะกร้อคู่ชิงแชมป์ถ้วยพระราชทานนะครับในนามสโมสรราชนาวีครับสำหรับเสกสรรทับทองแล้วก็อำนาจสุภาภักดิ์ครับ เสิร์ฟดีครับ ก็ดากอนไฟครับผมเสิร์ฟดีทั้งคู่นะผมว่านะต่างคนต่างหาจุดอ่อนของตัวคู่ต่อสู้เจอนะครับ5-7คะแนนครับอยู่ที่ว่าใครจะพลาดเยอะกว่ากันเลยครับ ลูกเสิร์ฟครับของท็อปจันทบุรีมาอีกครั้งหนึ่งครับลูกนี้โอ้มันไกลไปครับลูกนี้เอาแล้วครับฟาวครับลูกนี้เอาแล้วครับท็อปจันทบุรีได้แต้มครับ6-7คะแนนครับนี่ครับอย่างที่ผมบอกนะครับสำหรับเจ้าท็อปก็จี้มาทางขวาของน้องเก่งครับสำหรับน้องเก่งก็จี้ไปทางซ้ายของเจ้าท็อปครับซึ่งทั้งคู่ต่างไม่ถนัดครับ เรียกได้ว่าต่างคนต่างหาจุดอ่อนของกันเจอแต่ว่าจะอยู่ที่ว่าใครพลาดเยอะหรือพลาดน้อยกว่ากันครับ อำนาจสุภาพักครับกับบุญคุ้มที่ประบงครับปะทะกันครับคู่นี้เจิมเจริญทรัพย์ปะทะกับค่าย6-7คะแนนครับ ตามหลังอยู่1แต้มครับท็อปจันทบุรีอีกแล้วครับลูกนี้ออกครับโอ้จี้มาทางขวาอีกครั้งหนึ่งครับ ยังเท่าเดิมครับ7-6คะแนนครับอีกแต้มนำอยู่แต้มเดียวครับ ตอนนี้ผมกดไลค์ไม่ได้เด้อคนแอดคนน่ารักโดนบล็อก อ๋อครับผม อดิศักดิ์ทองดอกกอย7-6คะแนนครับลูกเสิร์ฟครับของบุญคุ้มสิโบครับเสิร์ฟไปยังอ้าวแตกเหมือนกันครับโอ้โหจี้ไปทางซ้ายครับของเจ้าท็อปครับ รับไม่อยู่ครับยังนำอยู่ที่8-6คะแนนจะเปลี่ยนฝั่งหรือเปล่าครับสำหรับท็อปจันทบุรีครับจะเปลี่ยนด้านหรือเปล่าครับ มาดูกันครับว่ายังไงครับ ครับตัดสินใจเปลี่ยนแดนครับเปลี่ยนแดนครับคู่นี้ครับ ท็อปจันทบุรีจะมาอยู่ทางฝั่งนี้ครับ ส่วนสำหรับเจ้าเก่งก็จะไปอยู่ฝั่งนู้นครับเมื่อถึงครึ่งทางของเกมการแข่งขันครับสามารถเปลี่ยนแดนได้ครับ15แต้มนะครับคู่นี้ยังไม่ห่างครับตามหลังอยู่2คะแนนครับสำหรับท็อปจันทบุรีครับหรือว่าอำนาจสุภาพัฒน์ครับ ซึ่งเรียกว่าทั้งคู่ต่างคนต่างถนัด คนละข้างครับฝั่งนู้นถนัดซ้ายครับสำหรับน้องเก่งครับส่วนเจ้าท็อปนี่ถนัดขวาครับ แต่ ลูกพี่ท็อปผมแตกง่ายจังวันนี้ปอพังกรแอดมินขอแต้มหน่อยครับเท่าไหร่ครับ ยังอยู่ที่8-6 คะแนนครับเก่งบ้านมะขามนำอยู่2คะแนนครับ เก่งบ้านมะขาม8ท็อปจันทบุรี6นะครับ15 แต้มนะครับคู่นี้ชิงรางวัลที่ ตอนแรก ผมเห็นขึ้นที่ 100,000 บาทนะ 120,000 บาทนะตอนนี้ก็น่าจะเพิ่มขึ้นอีกครับ
ล็อกก่อนเว้ย
8-6 คะแนนครับท็อปจันทบุรีต้องล็อกร้อยครับ เสิร์ฟมายังเปิดได้อยู่ครับท็อปจันทบุรีขึ้นมาจังหวะนี้ลูกเตะลูกนี้เรียบร้อยครับ นี่นะครับ มาดูครับลูกเกี่ยวก็ต่างคนต่างเกี่ยวลำบากครับ แต่ลูกเสิร์ฟนี่ครับคือจะกินกันที่ลูกเสิร์ฟนะคู่นี้นะผมบอกว่าถ้าใครเสิร์ฟดีกว่าครับมีโอกาสเก็บชัยชนะได้หมดครับ
ปีใหม่เพิ่มมาแก้ใหม่เดี๋ยวซ้อมก่อน
หมดแน่แต่ช้าหน่อยอาจารย์เกี้ยงซอย7 FC น้องเก่งครับแจ็คนรพงศ์คาฟ้าครับลูกเสิร์ฟครับของ ท็อปจันทบุรีเสิร์ฟโอ้โหยังเอาลดมาเอาลูกนี้เอาแล้วครับโอ้ยออกลูกเสิร์ฟแล้วครับตอนนี้ครับ7-8 คะแนนครับอีกแต้มเดียวจะเสมอครับโอ้ยิงสุดก็รับไม่อยู่เหมือนกันครับลำบากเหมือนกันครับทางฝั่งนู้นครับ เอาแล้วครับงานนี้ครับมันไม่แน่ไม่นอนครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับฝั่งนู้น อาจจะสดนะครับแต่ความเก๋าเกมต้องอยู่ทางฝั่งนี้ครับประสบการณ์นะครับ เสียเจิมมาแว่นไม่ยอมนอนห้าพวกนี้ใหญ่เด้อครับ1 ล้านบาทครับเสิร์ฟที่ไปอีกครั้งหนึ่งยังได้อยู่ลูกนี้เก่งบ้านมะขามขึ้นมาลูกโอ้โห แต่ก็ดีครับลูกนี้ครับโอ้โห จังหวะนี้แต้มยังอยู่ที่8-7 คะแนนครับเก่งบ้านมะขามนำอยู่ครับหรือว่าเก่งค่ายเจิมเจริญทรัพย์นะครับ ใช่ครับฝั่งนู้นถนัดซ้ายครับฝั่งนี้ถนัดขวาครับ โอ้นี่คือจุดที่ต้องแก้ไขของทั้งคู่เลยครับต้องบอกอย่างนี้ครับ ราคาอ๋อ ตอนนี้อยู่ที่8-7 แต้มครับ เก่งเจิมเจริญทรัพย์นำอยู่ครับหรือว่าบุญคุ้มที่ประวงครับ เสิร์ฟมายังเปิดได้อยู่ครับลูกนี้เอ้า ทันไหมไม่ทันแล้วครับลูกนี้โอ้โหนี่แหละครับ จี้มาทางซ้ายของเจ้าท็อปจันทบุรีครับรับไม่อยู่จริงๆครับอย่างที่บอกไว้นะครับจะแก้ไขยังไงครับในเกมรับทางด้านซ้ายครับ แต้มตอนนี้อยู่ที่7-9 คะแนนครับเก่งบ้านมะขามนำอยู่2แต้มครับ15 คะแนนครับคู่นี้15 แต้มนะครับ เสมอเก่งครับอ๋อบรรลือ โอ้โหเก่งตัดลงซ้าย ได้ผลแล้วเมื่อกี้ครับได้แต้มมาแล้วครับ9-7 แต้มครับมาดูครับว่าท็อปจันทบุรีครับจะต้องล็อกลอยครับลูก ล็อกของเจ้าท็อปจันทบุรี
มุมกว้างกว่าเยอะซ้ายอ่ะ เสิร์ฟมาดื้อๆเลย
<laughs> 9-7 คะแนนครับลูกเสิร์ฟครับของ เก่งบ้านมะขามยังเปิดได้ครับลูกนี้ ชงขึ้นมาได้เด็ดจังหวะเตะลูกนี้ยังได้อยู่เอ้าลูกนี้เก็บขึ้นมาได้ 1-2 จังหวะเตะโอ้โหเรียบร้อยครับ10-7 คะแนนครับสวยงามครับจังหวะเตะครับของทาง น้องเก่งครับค่ายเจิมเจริญทรัพย์ได้คะแนนครับ โอ้โหทำได้สวยงามจริงๆครับ
ยืนใกล้กันเปล่า พี่ท็อปยืนใกล้ไปเปล่าลูกเสิร์ฟแม่งกระโดดเอาเดี๋ยวเลยวะ
มาแล้วครับตอนนี้ตลาดหุ้นครับเริ่มปั่นป่วนอีกรอบแล้วนะครับ เนี่ยคือต่างคนต่างเกี่ยงที่จะเล่นทั้งฝั่ง
หลังเลยพี่ท็อป
<laughs> เก๋าเกมนะครับก็คือเจ้าท็อปจันทบุรีครับ
ยอดทำอยู่แล้ว
อำนาจสุภาพักครับฝั่งนี้ครับ บุญคุ้มที่ประวงเสิร์ฟมาจังหวะยังเปิดได้อยู่ครับลูกนี้ ชงขึ้นไปได้เด่นลูกเตะลูกนี้โอ้โหออกครับกดไม่ลงครับเป็นแต้มครับของทางฝั่งเก่งเจิมเจริญทรัพย์ครับ ไปที่11-7 คะแนนแล้วครับ15 แต้มนะครับในคู่นี้ครับ สถานการณ์ครับตอนนี้สถานการณ์นะครับ น้องเก่งอย่าหนีซ้ายซ้ายเปียโกสี บิ้งสู้ๆครับผม วัดวรวุฒิ11-7 แต้มครับ15 คะแนนไม่มีดิวนะครับคู่นี้11-7 คะแนนครับจังหวะเสิร์ฟมายังเปิดได้อยู่ครับลูกนี้ส่งขึ้นมาได้เด็ดลูกเตะของท็อปจันทบุรีล็อกแต้มได้อยู่ครับ มาดูครับลูกเสิร์ฟต้องมานะครับทางฝั่งท็อปจันทบุรี เก่งวินวินวัดสัน ทีละแก้วกล้องมีขาตั้งกล้องไหมครับ <laughs> มีอยู่ครับแต่ว่าเพื่อได้อรรถรสนะครับเอาดูที่เห็นชัดเจนดีกว่าครับเสิร์ฟติดเน็ตครับลูกนี้ลูกเสิร์ฟของท็อปจันทบุรีครับเสิร์ฟไม่ผ่านเน็ตครับพยายามจี้ไปทางเท้าขวาของเจ้าเก่งครับ FC เยอะจริงยิ่งกว่าทีมชาติเด็กคนนี้ศิลปะดนตรีกีฬาใช่ครับก็ต้องดูไปเรื่อยๆนะครับในอนาคตครับอาจจะมีสิทธิ์ก้าวขึ้นไปสู่ทีมชาติไทยก็ได้ครับ โอ้โหลูกเตะหายครับลูกนี้ครับ ถือว่าเป็นนักตะกร้อที่ถนัดหลายหลายเหลี่ยมนะครับต้องบอกเลยคือตอนนี้เหลี่ยมที่การันตีเบอร์หนึ่งของประเทศไทยก็คือเสิร์ฟแปรข้ามฟรีนะครับ 7-11 คะแนนครับ ลูกเสิร์ฟครับของลูกเก่งโอ้ยเสิร์ฟไปยังกระโดดรับได้ครับลูกนี้ชงขึ้นมาจังหวะเตะลูกนี้ครับเรียบร้อยครับโอ้โหจังหวะกระโดดรับเลยครับ แม่ อุตส่าห์จี้ไปทางจุด เท้าขวาสุดแล้วนะครับซึ่งเป็นเท้าด้านไม่ถนัดครับของน้องเก่งครับแต่ยังกระโดดรับได้ครับ โอ้เหลือเชื่อจริงๆครับต้องบอกกันครับ แก้เกมมาดีครับในจังหวะนี้ครับถือว่าเป็นเทคนิคของผู้จัดการทีมนะครับ แบบเดียว แบบเดียวกับที่เตะกับซูเปอร์แม็กเลยขาด พี่ต้นว่าน้องเก่งเคยมาบีบเอวให้อยู่ตอนบ้านมะขามพิชิตชัยพุทธไทยสงฆ์ 11-7 คะแนนครับบุญคุ้มเสโวครับจะได้เสิร์ฟมาจังหวะนี้อำนาจจงครับโอ้โหรับไม่อยู่ครับจี้มาทางขวาสุดเลยครับ ไม่ที่12-7 คะแนนแล้วครับแต้มหนีไปไกลแล้วครับฉีกไปไกลแล้วครับ นำจากถึง5แต้มครับ ท็อปจันดึงราคาครับตามปตท.ก็ต้องดูครับว่าดึงจริงหรือเปล่าครับ โอ้โหตามเกมครับ ตามเกมเลยครับตอนนี้ครับแต้มอยู่ที่12-7 แต้มครับ15 คะแนนครับไม่มีดิว12-7 ครับผู้เสิร์ฟครับของเก่งบ้านมะขามครับใกล้เจอจุลทรัพย์เสิร์ฟมายังได้อยู่ไหมลูกนี้ โอ้โหไม่ทันนะครับ โอ้โหยอมเลยครับลูกเสิร์ฟครับลูกเสิร์ฟของน้องเก่งครับเสิร์ฟดีจริงๆครับเสิร์ฟยิงสุดเลยครับ โอ้รับไม่อยู่ครับ แม่ผมยังไม่แน่ใจว่าถ้าต่อ 2-1 นี้จะเอาน้องเก่งอยู่หรือเปล่าครับ โอ้เสิร์ฟดีจริงๆครับ เก่งกับเตยใครเก่งกว่าครับดึงยังไงจะมาไหวดึงกับเก่ง <laughs> บอลเบหมดแน่แต่ช้าหน่อยทองจะถูกเต้น <laughs> ฉายาครับฉายาของเจ้าท็อปจันทบุรีครับอาจารย์เกี้ยงครับอจก รักษาสุดๆเป็นกำลังใจให้ครับตามไปรอยังไงก็ให้กำลังใจนักกีฬาทั้งสองฝั่งนะครับก็ถือว่าสู้เพื่อความมันของแฟนๆตะกร้อครับ มีเงินรางวัลครับเป็น การครับยังเก็บได้ครับลูกนี้ โอ้โหเกี่ยวไม่ขึ้นครับท็อปจันทบุรีครับ ไปแล้วครับตอนนี้ครับ ไปที่13-7 แต้มครับอีก2คะแนนครับจากเกมครับในแมตช์นี้ครับ ไหวหรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจนะครับ โอ้มีโอกาสสูงครับ ถ้าเก่งกับเตยใช่ไหมถ้าเจอกันผมว่าก็น่าจะได้เหลี่ยมหลังเท้านะเอางี้ละกันถ้าเตย ถ้าเจ้าเก่งครับหาเจ้าเตยได้ครับผมว่านะก็น่าจะไปชิงเบอร์หนึ่งประเทศไทยกับเจ้าอาร์ตท่าเรือครับ สดมากๆบวกบังครับอีกแต้มเดียวเกมครับ โอ้ขออภัยครับอีกแต้มเดียวเกมครับ14-7คะแนนเสิร์ฟมา ยังเปิดได้อยู่ครับลูกนี้ เก็บได้ลูกมายังได้อยู่ 1-2 จังหวะลูกเตะลูกนี้ครับโอ้โหจบเกมการแข่งขันครับชนะไปขาดลอยครับ โอ้โห15-7คะแนนครับครึ่งต่อครึ่งเลยครับเก่งบ้านมะขามครับเอาชนะทางด้านเจ้าท็อปจันทบุรีไปครับ15-7แต้มครับ โอ้โหสุดยอดดีครับสด